ทำไมครับ เป็นการชกครั้งแรกนะครับนักมวยนะครับจากกัมพูชานะครับ ลีนะครับนางลีเพชร สอสยามโคนนะครับ50 กิโลกรัม แล้วก็สังกาลูกโอเสเมต มานะครับ เราให้ชาวกัมพูชาเข้าเป็นคู่แรกกันแล้วกัน นะครับคู่แรกนะครับมันขนาดนี้นะครับคู่ต่อไปจะมันขนาดไหนนะครับ คู่ต่อไปนะครับก็เอาละครับอยู่ไว้นะครับไม่ได้ไปโอ้โหกอดทั้งเลยครับล้มลงไปทั้งคู่นะครับนี่ นะครับ นะครับเอานะครับกอดป้องกันเลยนะครับเอาพร้อมกันนะครับโอ้นะครับไม่ลงนะครับแข็งทั้งคู่นะครับนักมวย นะครับลูกปืนนะครับเตะมานะครับ กอดชัดกันอย่างกลางเวทีครับเข่าซ้ายเข่า โหนะครับนี่เราลุกขึ้นทั้งคู่ครับ เลยเข่าขวาเลยเข่าขวา นะครับเอาสับเลยครับ ใจใจสามน้องเชียร์ขวา ลูกปืนเอาไปขวาพร้อมกันนะครับ มุมแดงครับวงขวาแล้วก็ลูกปืนรอครับเกี่ยวกันอีกแล้วเข่าขวา นะครับ แล้วก็ครับ เอาแล้วไปคู่นะครับตอนนี้ ที่สามที่สองนะครับ เรานะครับมุมแดงวงลีนะครับจากคณะกรรมการนะครับเป็นมุมแดงนะครับมุมแดงนะครับวงลีโกดสอพงศิรินะครับในยกที่สองนะครับทุนการศึกษานะครับ 1,000 บาท แล้วก็ นะครับลูกเกมประมาณวันเดียว
ก็ไม่อยากได้แล้วกันนะครับประกาศรายชื่อนักมวยสักก่อนนะครับ สันดาโลกเสด็จนะครับพร้อม
ต่อไปพี่
ไว้สุดท้ายนะ
โอเคโอเค ใหญ่สาเสียมเด้ออยากให้ไทยกับเขมร
ก็แต่
อยากให้เป็นยังไงนะ
ก็ ไทยกับกัมพูชาอยากให้อยู่แบบว่าสนุกสนานกันครับอยู่แบบว่าสบายครับผม
อืม
ก็เป็นพี่น้องกันครับผม
อืมแล้ว สงครามที่ ก่อนๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็สภาพที่ก่อนๆก็สภาพอยู่สบายครับเงียบๆไม่มีปัญหาครับผม
อืม อืม เราต้องหนีกลับบ่
สมมติว่าถ้ามีปัญหาก็ต้องหนีกลับบ้านครับผม
อืม
ก็อยู่ไม่ได้ครับ
อืมแล้วช่วงนี้นี่ มีความวิตกกังวลอะไรบ้างไหม
ตอนนี้ก็นี่อยู่ครับผม ก็มีความแบบว่ากลัวอยู่นะครับ
อืมยังกลัวอยู่
<laughs> ยังกลัวอยู่ครับผมเพราะว่ายิงกันอะไรอย่างนี้ก็มันเสียหายของก็
อืม
มันมีหลายอย่างครับผม
อืม ลงทุน
ครับแล้วก็ชีวิตเราด้วยครับ
อืม อ่ะ
Thằng này đây chỗ thảo thì thôi đi.
อ่า
Ê.
เออเออ มันดมเนาะ
บาท
ไกลล้านเนาะ
ราคามัน550ครับ ก็ขายได้2 ปีครับผม
2 ปีป่ะอ๋อปีก่อนอยู่ไหมตอนสงคราม
ตอนสงกรานต์ก็อยู่แต่ไม่ได้อยู่ก็กลับบ้านครับไปเที่ยวอยู่นั่น
อ๋อ กิจกรรมอะไรบ้าง
ครับตลาดช่องจอมตอนนี้ก็มีกิจกรรมจัดมวย เชื่อมสัมพันธไมตรีไทยกัมพูชา นะครับเราก็ยัง เหตุการณ์ก็ยังปกตินะครับยังมีการค้าขายมีคนมาเที่ยวกันมากมายนะครับที่บริเวณตลาดการค้าช่องจอม
แล้วการจัดครั้งนี้จัดเพื่ออะไรครับ
การจัดงานครั้งนี้ครับจุดประสงค์หลักก็คือว่าเราต้องการให้ คนค้าขายและนักท่องเที่ยวมีความมั่นใจนะครับไม่ต้องตื่นตระหนกกับเหตุการณ์นะครับเพราะว่าบริเวณเราบริเวณพื้นที่อำเภอกาบเชิงนะครับแล้วก็บริเวณใกล้เคียงตรงนี้ก็ยังค้าขายไปมาหาสู่กันได้ตามปกติครับไม่มีเหตุการณ์อะไร
ครับพ่อค้าเจ้ากัมพูชาแม่ค้าเจ้ากัมพูชารู้สึกยังไงบ้าง
แม่ค้าชาวกัมพูชาก็เปิดร้านทุกร้านนะครับไม่มีปิดทุกคนก็ ยังอยู่ในความเรียบร้อยดีนะครับก็เปิดร้านค้าขายปกติครับ
ครับแล้วมีความเชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหนว่าจะไม่มีเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น
สำหรับ ในฐานะตัวแทนผู้ค้าบริเวณช่องจอมก็ยังมีความเชื่อมั่นนะครับว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ยังดูแล้วก็ ทั้งผู้คนท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งพ่อค้าแม่ค้าและนักลงทุนเองก็ยังทำตัวปกตินะครับไม่มีการตื่นตระหนกอย่างใดนะครับ
ครับผมแล้ว วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะไหม
วันนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะว่ามากกว่าเมื่อวานนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด นะครับ ก็มากันเยอะนะครับ
อาจจะเป็นวันสุดท้ายด้วยที่จะมาซื้อของฝากกลับบ้าน
ครับ
เทศกาล
ซึ่งโดยเฉพาะคนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับวันนี้ก็จะแวะมาซื้อของฝากนะครับพักพวกฝากเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็ มากันเยอะโดยเฉพาะทะเบียนต่างจังหวัดนี่มีเยอะมากนะครับ
คาดว่าเงินสะพัดประมาณ